สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
ดูข้างหลังสิพวกนี้คือตัวอะไรกันเนี่ย
พวกนี้มันเหมือน Siren Head เลยแต่ว่าหัวมันไม่ได้เป็นหัวลำโพงอะมันนี่
โอ้ยจะเป็นหัวอื่นเนี่ยโอ้ยถ้าใครอยากดูนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ถ้ากดแล้วเราก็ไปดูกันเลย
Mind&Nat
ก่อนจะไปชมคลิปพี่มายกับพี่นัทมีกิจกรรมดีๆถ้าหากน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ในเดือนนั้นๆจะมีโอกาสลุ้นรับทุนการศึกษา 1,000 บาทเดือนละ1รางวัลถ้าหากน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ไปดูกันเลยถ้าหากใครใจดีก็อย่าลืมกดติดตามพี่มายกับพี่นัทด้วยนะ
บันนี่ว่าแต่เราจะดูตัวอะไรก่อนดีอะ
หูยมีเยอะแยะเลยชายเกิลตัวแรกที่ฉันคิดว่าฉันจะเอาออกมาเนี่ยเป็นเปรตที่มัน error
เป็ด error
ใช่เปรตผิดพลาดนี่ไงตัวนี้ดูส
อุ้ย
ิ โอ้ยหัว error
เฮ้ยแสดงว่าตอนเขาทำเขาลืมทำลำโพงแน่เลยหัวเลย error อย่างเงี้ย
ฮะเฮ้ยแต่มันมีสายไฟต่อขึ้นไปข้างบนนะชายเกิลมาดูซิข้างหลังเนี่ย
จริงด้วยอะ
หรือว่าแต่ปากมันทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ยแต่
นี่ฟันมันหรือเปล่าเนี่ยสีเหลืองๆอะบันนี่ดูดิ
ใช่ น่าจะใช่แน่เลยเอ้ยแต่เลือดมันแค่30เองนะชายเกิล
โหใช่แค่เธอตีทีเดียวมันก็เหลือ10แล้วอะอุ้ย
โอ้ยมันตายไปแล้
ตีสองทีก็ตายแล้วตัวนี้อ่อนจังเลยอะ
ว ออกมาใหม่ โอ
โอ้ย้
ยเลือดน้อยจังิ
แล้วดูส มันวิ่งได้ตกใจหมดเลย
นั่นไงมันต่อย ชายเกิลมันต่อยชายเกิล
โอ้ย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 
มาดิฉันก็เป็นมวยนะฉันก็เป็นมวยนะเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยแต่เป็ดตัวนี้มันตัวเล็กเนาะบันนี่สงสัยเขาทำผิดพลาดมาจริงๆแหละ
ใช่ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเฮ้ยชายเกิลฉันคิดอะไรออกแล้ว
คิดอะไรออกเหรอ
ในเมื่อมันเป็นมวยอ่ะฉันว่าฉันจะวางมวยกับมันซะหน่อย
เฮ้ย
นี่มาเดี๋ยวฉันจะต่อยกับมันหน่อยมาเอาเปล่าชายเกิลคิดว่ายังไง
ดีดีดีฉันอยากดู
โอ้ยนี่คือศึกการประลอง มวยระหว่าง บันนี่กับเปรต error
เฮ้ยฉันจะดูฉันจะยืนดูนะ
มาบันนี่จะวางมวยแล้วมา
โอ้เอา
เอาไงอะ
มันมาไล่ฉันด้วยอะ
เอาไงอะนี
เอ่้ยยังเจ๋งยังเจ๋งอะ
ไหนมีอีกมีตัวไหนอีกบ้างนี่มาเลยมา
ต่อยต่อยมันต่อยมันต่อยมันโอ้โห
เอาไงอะ เอ้ยบันนี่เสร็จไป2แล้วนะครับตอนนี้ นี่เสยครับเสยคางโอ้ยบันนี่ซ้อมมวยมาตลอด
โอ้โห โอ้ยตกใจหมด
นี่ ไงล่ะชายเกิลเห็นบันนี่เปล่าการซ้อมมวยของบันนี่ได้ผลแล้วนะจ๊ะตอนนี้
โอ้ ย สุดยอดเอ้ยแต่เลือดเธอนี่ก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ
ไม่ใช่เลือดชั้น100ชายเกิลอันนั้นมัน
อ๋อเหรอเหรอเอาไม่
bug เฮ้ยชายเกิลเธอไม่มีของเธอมารีวิวบ้างเหรอเนี่ย
ฉันยังไม่มีอ่ะฉันอยากดูของเธอก่อน
โอ้ยเธอไม่มีเลยเธอไม่ทำการบ้านมาเลยนี่
โอ้ฉันรู้ว่าเธอมีเยอะ
โอ้ยเงินฉันไม่มีหรอก
โอ้ยฉันไม่ได้จะเอาเงิน
โอ
ฉัน้จะดูเปรต
ย ชายเกิลเธอไม่ทำการบ้านมาเลยนี่ได้เดี๋ยวฉันเอาออกมาอีกตัวหนึ่ง นี่เปรตหัวหลอดไฟสปอตไลท์ใหญ่ยักษ์ว้าว
โห ตัวนี้แปลกดีอะบันนี่ฉันชอบ
ดูสิมันมีมือออกมาอีกข้างด้วยนะโอ้สองข้างเลย
โอ้ย เหมือนเป็นมือเด็กเลยอะ
ใช่ไม่ใช่หรอกมันเป็นมือคนใช่ก็มันกลายร่างมันเป็นเปรตกลายพันธุ์
โหแล้วก็มีหัวหลอดไฟส่องสปอตไลท์อย่างยาวเลยอะ
ใช่แล้วหมายถึงไฟใช่ไหม
ใช่ อุ้ยตัวนี้มีเลือดแค่500เองบันนี่
ใช่ไหมเลือดมันไม่เยอะหรอกนี่ตบ 2-3 ทีมันก็ตายแล้วดูดิ
โอ้โหเธอตบทีนึงมันก็หายไป10แล้วอะ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการไล่ของมันกันดีกว่าว่ามันจะไล่ยังไงเปรตหัวหลอดไฟเนี่ยถ้าเกิดคืนไหนฉันไฟที่บ้านไฟดับเนี่ยฉันจะไปยืมเจ้าผมออกมานะ มายืนหน้าบ้านเฉยๆนะเป็นงานรีวิวเฉยๆ
เฮ้ย โหยมันจะน่ากลัวเกินไปไหมเนี่ยโอ้ย
โอ้มันตบแล้วใช้ก็ดูมันตบอุ้ยแต่ทำไมมันเดินอย่างเงี้ย
มันเดินเหมือนสไลเดอร์เลยอะมันสไลด์ไปเรื่อยๆกับพื้นอุ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
ว้ายโอ้มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง เฮ้ยมันหายไปไหนเนี่ย้
โอ
โอ้ยมันตบฉันกระเด็น
โอ้ยบันนี่
ชายเกิลเธอไม่ต้องกลัว้
โอ เฮ้ยมันหายไปแล้ว
ชายเกิลเธอไม่ต้องกลัวเลือดเธอไม่ลดหรอกโอ้มันตบทีกระเด็นเลยอะชายเกิล
เธอจะทำอะไรเหรอโอ้โห เฮ้ย
หยุดก่อนหยุดก่อน
ยังกับวิ่งลอยอะ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนโอ้ยโอ้ยเหนื่อยโอ้ยให้ตายเถอะไหนลองเอาคนขึ้นมาดูซิเวลามันตบคนมันจะเป็นยังไงเผื่อมันจะกินคนเหมือนเปรตทั่วๆไปไงชายเกิล
เฮ้ยดีดีดีอยากเห็นอยากเห็น
โอเคตอนนี้ฉันเจอคุณลุงคนหนึ่งแล้วนี่เอาคุณลุงออกมาดูซิว่าเวลาเปรตมันทำร้ายคุณลุงเนี่ยมันจะมีลักษณะยังไงมันจะกินหรือเปล่าหรือมันแค่ตบเฉยๆโอเคชายเกิลพร้อมหรือยังครับตอนนี้
พร้อมแล้ว
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็นี่เลยลองดูซิอ้าวลุงวิ่งสิ
เฮ้ยลุงกลัวไงนี่ลุงขายไก่เธอนะบันนี่
ลุงขายไก่อ้าวเปรตไม่ขยับแล้วเปรตเอ้ยเอ้ยฮัลโหล
เอาลุงวิ่งเข้าหาด้วยอะ
ฮัลโหลฮัลโหลอ้าวเปรตไม่ขยับ
เป็ดเป็ดเอ๋อไปแล้วอะ
เปรตบอกอะไรกันครับเนี่ยเอ๊ยยังไงไม่ขยับงั้นเอาอีกตัวออกมานี่อีกตัวเลย
โอ้
อ้าวโอ้ย
ยลุงกระเด็นเลย
ลุงกระเด็นเลยอ่ะโอ้ย damage มันช่างรุนแรงเหลือเกิน
โหดมาก
เฮ้ยชายเกิลฉันรู้แล้วถ้าเกิดว่าเอาเปรตธรรมดากับเปรตตัวนี้สู้กันเปรตตัวไหนจะชนะชายเกิลว่า
ฉันว่าเปรตธรรมดาชนะแน่เลยอะเพราะพลังชีวิตมันเยอะ
เฮ้ยแต่ damage ตัวนี้อาจจะแรงกว่าก็ได้นะใครจะไปรู
เฮ้ยก็เป็นไปได้น้องๆคิดว่าตัวไหนจะชนะคอมเมนต์บอกชายเกิลกับบันนี่ด้วยนะ
้ เฮ้ย โอเคครับตอนนี้บันนี่เสกเปรตออกมาหนึ่งตัวแล้วโอ้ย
โอ้ โห
ดูเวลามันเทียบร่างกันสิตัวใหญ่ไม่เท่ากันเลยอะ
โหยตอนแรกฉันก็คิดว่าตัวนี้มันใหญ่ปกติแล้วนะพอมาดูจริงๆแล้วโหย Siren Head ปกติใหญ่กว่าเยอะเลยอะ
ใช่เลือดมันก็ตั้ง 15,000 ตัวนี้มีแค่500เองโอ้ยฉันรู้แล้วตอนนี้ว่าใครแพ้ใครชนะแต่เพื่อความบันเทิงบันนี่จะปล่อยให้มันสู้กันเลยนี่ไงล่ะ
โหย เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้ฉันเหมือนโดนลูกหลงเลยอะ
โอ้ยมันสู้กันแล้วชายเกิลดูสิ
โห
โอ้แม่เจ้า ชายเกิลฉันว่ามันตบไม่โดนเปรตแต่มันตบโดนเราอะ
ฉันว่าไอ้หัวหลอดไฟตัวเนี้ยมันเข้าไปอยู่ในระหว่างขาเปรตหัวลำโพงอะ
ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละโอ้ยดูที่มันหลบ
โอ้ยแล้วมันจะสู้กันโดนไหมเนี่ย
ไม่โดนเลือดไม่มีลดเลยแหมทำเป็นเนียนนะเนี่ยต้องเจอ RPG บันนี่ อ้าว
ว้าวทะลุผ่าน
ยิงทะลุเฉย นี่แน่อ้าวเลือดไม่ลดเลือดไม่ลดเหรอ
เอ้ย เอ้ย
การทดลองครั้งนี้เราเฟลนะครับ งั้นเราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า
โอ้ยมีตัวอะไรอีกบันนี่บันนี่นี่มันเปรตอะไรเนี่ย
ไม่รู้แต่ที่รู้มันเดินปกติไม่ได้เปรตตัวนี้ดูสิ
เฮ้ย นอนตะแคงเลยอะ
โอ้แล้วดูลิ้นมันสิ
โอ
ลิ้นยาวมาก
้
มันเปรตหัววิทยุหรือเปล่าตัวเนี้ย
ใช
radio face เปรตหน้าหัววิทยุ
่ เฮ้ย
เอ๊ะเปรตหน้าวิทยุ ถูกแล้ว
เฮ้ย ถูกแล้วหัวมันเป็นวิทยุแล้วก็แบบมีลิ้นโผล่ออกมาเอ้ยน่าขยะแขยงจังเลยบันนี่ดูดิยุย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 อะ
ใช่ แต่มันเดินปกติไม่ได้ที่ประเด็นน่ะ
แล้วมันจะเดินไล่เราได้หรอบันนี่
นั่นนะสิโอ
โอ้
มาแล้วนี่ไงมันไล่ฉันหรือยังอาจารย์เก้า
้ โหยมันเตะเธอ
โอ้ยมันเตะสักไกลเลย
ว้ายว้ายเตะเรากระเด็นเลยอะ
เมื่อกี้เตะฉันกระเด็นเลยอาจารย์เก้า
ใช่
นี่แน่ต้องยิงมันเอ๊ะต้องยิงตรงไหนอะอุ้ยยิงตรงนี้ไม่โดนเลยชายเก้า
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฉันว่าเลือด
ตรงนี้มันมีเงาเป็นไดโนเสาร์เลยชายเก้าหรือว่ามันคือไดโนเสาร์กลายพันธุ์เป็นเปรต
มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเล็งเลยเฮ้ยโดนด้วย
นี่ โดนด้วยตรงนี้นี่แน
โอ่
ไง้ล่ะนี่แน่ไงล่ะไงล่ะ
ย เฮ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ไงล่ะ ไงล่ะ
เอ้ย
อีกสักทีไหม
เออ
โอ้ยเหลืออีก100แน่ ชายเก้าช่วยยิงหน่อยเร็ว
เฮ้ย นี่แน่ เฮ้ยมันนี่ทำไมเลือดมันติดลบได้อะ
เอ้ย มันไม่ยอมตายแน่เฮ้ยมันเปรตผีสิงหนีดีกว่าชายแก้วไปแล้ววาย
เฮ้ยไปกันเถอะ